อ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้ววันนี้เราจะมาพิสูจน์กับเจ้าควายของเราเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่แข่งขันชนะมาหลายแมตช์แล้วนะฮะว่ามีความเร็วแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเจ้าอื่นวันนี้จะมาลากรถ ดั้มนะฮะบรรทุกเจ้าพวก สิงโตแล้วก็เสือยีราฟของเรา มาดูกันเลยว่าไอ้เจ้าควายตัวนี้มันจะสามารถ ลากรถคันนี้ไปได้หรือเปล่านะฮะเรามาพิสูจน์กันพร้อมกันเลย มาเลยพวกเรา เอ้ย ไม่ติดไม่ติดอ้าวมา ไปไป เอาดูสิสามารถขยับได้ไหมนี่ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหเจ้าควายของเราไม่ เหมือนเดิมนะฮะกำลังภายในสุดยอดมาก ดูสิไปแล้วไปแล้ว ช่างไม่ธรรมดาเหลือเกินเจ้าควายตัวนี้ ดูสิ สับขาแบบชุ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 บเลย นี่ ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปได้หรือเปล่าวะ แล้วรถล้อขยับแล้วล้อขยับแล้ว ล้อขยับแล้วไปแล้วโอ้โหสุดยอด ทำได้ไงวะเนี่ย เจ้าควายดูสิ ให้ตายสิโรบิน เจ้าจอร์ดมันยอดมาก นี่ไปแล้ว สุดเลย โอ้สงสัยมันหนักเกินก็เดี๋ยว เอายีราฟลงหน่อย เอาเสือ จับเสือแล้วก็ โอ้โห สิงโตนี่แอบลงมาแล้วไปหน่อยสิ เฉพาะรถอย่างเดียวนะ ลองดูไม่เอาพวกนี้ไปด้วย ไปได้หรือเปล่า นี่ โอ้โหยังได้เหมือนเดิมนะฮะดูสิดูสิแข็งแรงมากไม่ธรรมดา สุดยอดนะฮะพิสูจน์แล้วว่าเจ้าควายของเรา แข็งแรงที่สุดในทีมนะฮะตอนนี้โอเคฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ